สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูไฟบอกอุณหภูมิของ แอร์ยี่ห้อ Samsung นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น AR13 FSSE DUV นะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 12,000 BTU นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ นี่นะครับหน้าตาคอยล์ร้อนจะเป็นแบบนี้นะครับ Samsung นะครับ Smart Inverter นะครับ ต่อมานะครับมาดูที่รีโมทนะครับเห็นไหมครับ รีโมทเราอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียสนะครับแต่ คอยล์เย็นบอกเป็น 29 องศาเซลเซียสนะครับสมมุติว่าเราปรับลงมา 24 ก็ช่างนะครับ แต่อุณหภูมิของคอยล์เย็นก็คือ 29 องศาเซลเซียสอยู่นะครับเห็นไหมครับ ก็หมายถึงว่า อุณหภูมิภายในห้องเรานะครับคือ 29 องศาเซลเซียสนะครับ เวลาแอร์เราทำงานไปสักพักอุณหภูมิก็จะลดลงมาตามที่เราตั้งไว้นะครับ สมมุติว่าเราปรับ เป็น 23 ก็ช่างนะครับ ก็ยังเด้งขึ้นมาเป็น 29 อยู่นะครับก็หมายถึงว่า อุณหภูมิห้องเราในขณะนั้นนะครับ 29 องศาเซลเซียสนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อนๆก็ปรับอุณหภูมิตามใจชอบเลยนะครับสมมติว่าเราจะตั้งไว้เท่าไหร่นะครับ 24 หรือ 25 หรือ 26 นะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ